ไป
อันนี้นะครับเป็น น่าจะเป็นโบลิ่งนะครับ
โอ้
โบลิ่งของพี่ตุ๋ยนะครับ มาให้น้องมีตังค์นะครับเดี๋ยวเราแกะกันก่อนนะครับ ค่อยๆแกะลูกกล่องจะได้เก็บไว้ใช้งานได้
โอ้ย
พอแกะเองพอแกะเองหนูไม่ต้องหนูไม่ต้องพอแกะเองพอแกะเองมาแล้วพอแกะเองหนูไม่ต้องพอแกะก่อน เดี๋ยวไม่ต้องหนูไม่ต้องเดี๋ยวพอแกะก่อนเดี๋ยวขาด หนูไม่ต้องเดี๋ยวขาดลูก
ค่ะพ่อ
เดี๋ยวพ่อแกะเองเดี๋ยวขาดพ่อบอกว่าเดี๋ยวขาดไง เนี่ยเห็นไหม
ว้า นี่ สีเขียวสีฟ้า สีดา
โอ้โหน่ารักเลยนะครับ
นี่ไง นี่ เอามีเอามี พ่อพ่อพ่อเบี้ยวพ่อเบี้ยวหนู
เอาสิ
เดี๋ยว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 นี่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 หนูไปโยนจากตรงนู้นมาหนูไปโยนมา
นี่นี่นี่
อ่ะหนูหนูไปโยนมา
นี่นี่
อ่ะหนูหนูไปโยนมา อ่ะมีตังหนูไปโยนมา
นี่
ไปโยนไปโยน